กราบสวัสดีครับนะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านครับผม อ่ะวันนี้ มาครับ อ่าฝากกดไลค์กดแชร์กันไปด้วยนะครับวันนี้ ครับวันนี้ก็นะ คงเป็นวันที่นะผม นัดกับ นะ เพื่อนๆทุกท่านว่านะผมจะมาแถลง นะครับ เกี่ยวกับนะเรื่องราวของ นะ กุมารหลวงพ่อแช่มวัดตากล้อง นะครับที่ ออกใบเซอร์ แล้วผลการเซอร์ออกมานะครับเป็นพระ ไม่แท้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย นะครับ ต้องบอกครับว่า นะผมดูว่าเป็นพระแท้ และก็ ต้องพูดว่าไม่ใช่ผมคนเดียวที่ดูว่าแท้ นะครับ ผู้เล่นพระเป็นดูพระเป็นหลายๆท่านก็บอกว่าแท้ โดยที่ไม่ต้องส่องกล้องคราวนี้ นะครับ กุมารตรงเนี้ย นะผมก็อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกุมารกันก่อน นะไปดูกุมารกัน อ่ะก็คือกุมารตรงนี้แหละ นะครับ อ่ะนี่ นะครับก็คือกุมารตรงนี้ นะครับ เป็นกุมารดูดลก ครับซึ่งแน่นอนครับถ้าเราพูดถึงกุมารดูดลกเนี่ย ทุกทุกท่านนึกถึงกุมารดูดลกของสำนักไหนครับ ถ้าเป็นกุมารดูดลกก่อนปี สองพันห้าร้อย ชัดเจนครับก็คือเป็นกุมารดูดลกของหลวงพ่อแช่มวัดตากล้อง ผมเชื่อว่าผู้ที่เล่นพระ นะสะสมพระเครื่อง นะรับเช่าบูชาพระเครื่องถ้าพูดถึงกุมารดูดลก นะครับเครื่องรางสายนี้ก่อนปี สองพันห้าร้อย เราคงนึกถึง ได้ที่เดียว นะครับคือกุมารดูดลกของหลวงพ่อแช่มวัดตากล้อง นะฮะ ลูกค้าทำการเช่าผมไป ผมก็นำมาแบ่งเช่าหน้าไลฟ์ ต้องบอกก่อนครับว่าไม่เกี่ยวกับเรื่องราคาซื้อขาย เอาว่าผมไม่ได้ซื้อถูกผมซื้อแพง ถามว่าผมเช่ามาเนี่ยก็แพง เพราะอะไร เพราะความรู้ความสามารถที่ผมมี ผมดูแท้ และเป็นพระแท้ดูง่าย นะครับ โอเคละนะครับผมดูแท้แต่แน่นอนครับ เมื่อ มีองค์กรหลายๆองค์กรรับเซอร์พระ เก็บตังค์ นะฮะ ลูกค้าที่หลงเชื่อคำที่บอกว่า นะพระมีใบเซอร์ จะสามารถ นะเอาไปขายได้อนาคต ในตัวใบเซอร์เนี่ยก็เปรียบก็พยายามจะบอกว่าใบเซอร์เนี่ยเปรียบเสมือนใบเซอร์เพชรนะเปรียบเสมือนใบเซอร์ นะครับ อัญมณีนะถ้ามีแล้วก็จะขายได้ราคา คือในตัวความหมายของใบเซอร์อ่ะมันคืออย่างนั้นแหละครับ แต่ทว่าผลทางกฎหมายหรือความรับผิดชอบ หรือกระบวนการการตรวจสอบ ผมว่ามันยัง ไม่เหมือนกัน มันยังไม่ได้มาตรฐาน ไม่เป็นไร นะครับอ่ะก็อาจจะมีทั้ง ที่มาตรฐานและไม่มาตรฐานผมใช้คำนี้สำหรับสำนักที่ออกใบการันตีเก็บตัง ค่าออกบัตรกัน นะครับคราวนี้เมื่อลูกค้านำพระ ที่เป็นพระแท้ดูง่ายแบบเนี้ย ไปส่งเซอร์ แล้วผลออกมาว่าไม่แท้ นะฮะ ลูกค้าก็ นะครับนำกลับมาคืน อ่ะโอเค นะลูกค้านำกลับมาคืน แนบมากับกล่อง เนี่ยแนบมากับกล่อง นะฮะใบเซอร์แบบนี้ นะครับ โอเค ลูกค้าคือผู้ที่ ดูพระไม่เป็น มันก็เหมือนคนซื้อเพชรอะดูเพชรไม่เป็น อ่าแต่รู้ว่าถ้าซื้อจากร้านเพชรอะแท้ คนซื้อทองก็ดูทองไม่เป็นแต่มั่นใจว่า ถ้าซื้อจากร้านทองก็จะเป็นทองแท้ นะครับ คราวนี้ในเรื่อง พระแท้เก๊เนี่ย นะ ในสำนักออกใบเซอร์เนี่ยเขาใช้หลักเกณฑ์หลักการอะไรในการ ชี้วัด อันนี้ต่างหากผมว่าคือสิ่งสำคัญ อย่างทองคำอ่ะ ฝนน้ำกรดฝนหินลับมีดหยดน้ำกรด อย่างเพชรเนี่ย จี้วัดค่าคาร์บอน คุณนึกออกไหมฮะ แล้วในพระเครื่องเนี่ย เราเคยได้คำอธิบายไหมว่า แท้เก๊เนี่ย เขามีหลักเกณฑ์หลักการในการพิจารณายังไง นะครับสำหรับผมเนี่ย ผมบอกว่าพระแบบนี้เป็นพระแท้ดูง่าย แต่สำหรับคนที่บอกว่าองค์นี้ไม่แท้เนี่ยออกมาอธิบายได้ไหม ว่าถ้าพระแบบนี้ไม่แท้เนี่ยแล้วแท้มันเป็นแบบไหน ปัญหานี้มันไม่ได้เกิดขึ้น ครั้งแรกครับ ผมเชื่อว่าปัญหาแบบนี้นะก็เกิดกับคนอื่นๆด้วย คือจริงๆอ่ะผมบอกแล้วครับว่า วงการของเก่ายังไม่มีการออกใบเซอร์เลยครับ ถ้วยโถโอชามต่างๆเนี่ยเขาใช้ความรู้ความสามารถเล่นกันได้ แต่สำหรับใบเซอร์เนี่ยออกมาเก็บตังค์อ่ะผมว่าน่าจะมีคำอธิบายบ้าง ครั้งนี้ ผมถือว่าผมเป็นผู้เสียหาย ด้านความเสื่อมเสียด้านชื่อเสียง ผมต้องบอกก่อนว่าพระที่ผมปล่อยเช่าเนี่ยผมปล่อยเช่าหน้าไลฟ์นะครับ คนเห็นกันทั้งประเทศฉะนั้นถ้ามีคนมาบอกว่าพระที่ผมปล่อยเช่านี้เก๊เนี่ย ถ้ามันเก๊จริง ผมยอมรับ แต่เมื่อผมบอกว่าแท้ และผมสามารถอธิบายได้ ว่าแท้ยังไง แต่คนที่บอกว่าเก๊เนี่ย ที่ทำให้ผมเสียหายเนี่ยเขาต้องออกมาอธิบายไหม ในกรณีที่มีการออกพระแท้ดูง่ายแบบนี้เป็นพระเก๊เนี่ย ถ้ามันเกิดขึ้นกับ หลายๆคน แล้วมันเกิดขึ้นแล้วล่ะกับเซียนพระหลายๆคน ความเสียหายมันเยอะนะครับ ความเสียหายอย่างแรกคือมันเป็นการทำลายบุคลากรสายตรงทางอ้อมเช่น นะซื้อพระเพชรบุรีจากเซียนเพชรบุรีไปออกบัตรไม่ได้ คนจะเข้าใจว่าเซียนเพชรบุรีคนนั้นขายพระเก๊เช่าพระจากสายตรงเซียนเมืองกาญสายตรงปู่ยิ้มไปออกบัตรไม่ได้คนก็เข้าใจว่าเซียนปู่ยิ้มคนนั้นขายพระเก๊ เมื่อบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถถูกเข้าใจผิด มันก็เหมือนกับเสาหลักของวงการพระเครื่องเนี่ย ถูกทำลายไปทีละต้นทีละต้นทีละต้น เมื่อเสาหลักถูกทำลายผู้รู้จริงถูกทำลายมันเป็นในเวลาเดียวกัน ที่เปิดโอกาสให้ผู้ที่ไม่รู้จริงออกมาหาผลประโยชน์กับวงการพระเครื่อง ผมมองว่าเป็นแบบนั้นหนึ่งกรณี สองกรณีที่เราเข้าใจว่าพระแท้แบบนี้เป็นพระเก๊เนี่ย เราจะศึกษาพระเครื่องกันไม่ไม่ไม่ถูกทางอีกต่อไปเลย เพราะถ้าเข้าใจว่าพระแท้เป็นเก๊เนี่ย คุณก็ต้องเข้าใจว่าเก๊เป็นแท้แหละ นึกออกไหมครับถ้าคุณเข้าใจว่าพระแท้เป็นพระเก๊แน่นอนครับคุณก็ต้องเข้าใจว่าเก๊เป็นแท้ล่ะ ซึ่งคนที่ออกมาทำให้มันเกิดเรื่องนี้ขึ้นก็คือคนพวกนี้แหละ คนที่ดูพระไม่เป็น แต่หาช่องทางหาผลประโยชน์จากช่องโหว่ ขององค์กรต่างๆหรือหาผลประโยชน์คิดมุกขึ้นมาหลอกเอาตังค์ จากความศรัทธาของคนที่อยากเล่นพระ นะครับ พระเก๊น่ะเอามานะ ออกบัตรได้ขายเป็นแท้ผมไม่ว่าถือว่าเป็นการทำมาหากิน ของสายโจร แต่พระแท้ตีเป็นเก๊น่ะ ผมว่านี่มันคือการทำลายวงการพระเครื่องที่ผมรักและทำร้ายพี่น้อง ที่เป็นเซียนพระเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดของผม ครั้งนี้ผมไม่ได้อะไรเลยนะครับ ผมแค่ อยากจะรู้ว่าเมื่อมีการ ฟ้องร้องของผมเกิดขึ้นครั้งนี้ จะมีการแสดงความรับผิดชอบยังไง หนึ่ง คนที่เป็นคนดูเนี่ย ป่าเนี้ยต้องออกมาอธิบายแล้ว ถูกไหมครับ ถ้าผมเป็นคนออกผลพระองค์เนี้ย ผมไม่ต้องรอให้ใครมาบีบให้ใครมาเรียกหรอกครับ ถ้าผมมั่นใจว่าผมมีความรู้ดูว่ามันเก๊จริงเนี่ยผมออกมาอธิบายแล้ว ถูกไหมครับ แต่การที่ป่านี้ยังไม่มีคนออกมาอธิบายเนี่ย มันส่อให้เห็นอะไรล่ะ มันส่อให้เห็นความไม่ชอบมาพากลไง คือทำไมอะครับคนที่ดูพระองค์เนี้ย หน้ากล่องที่ผมโพสต์ลงไปเนี่ย รหัสมีอยู่เนี่ยค้นกันไม่เจอหรอครับ อ่ะเรามาตั้งข้อสันนิษฐานกันผมต้องบอกก่อนครับว่า นะอันเนี้ย แน่นอนครับออกโดยโลโก้ นะโดยสำนักการออกบัตร นะ ขององค์กร ครั้งเนี้ย สิ่งที่ผมทำเนี่ยหนึ่งปกป้องพระแท้ สอง ปกป้องพี่น้องเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด ที่ไม่ให้ใครมาทำลายทรัพยากรพระแท้ที่เขาดูเป็นเล่นได้ สาม ผมปกป้องสมาคมด้วยนะครับ ผมเนี่ย คือคนของสมาคมมาโดยตลอด คุณเปิดหนังสือโบชัวปัจจุบันก็ยังมีชื่อผม เป็นกรรมการของสมาคม สิ่งที่ผมทำครั้งนี้ ผมแค่เตือนให้สมาคมรู้ว่าจุดบกพร่อง ที่ต้องแก้ไข อันเนี้ยแค่นะครับ ใครเป็นคนดูเนี่ย คุณออกแบบผมดูแล้วผมใช้หลักเกณฑ์หลักการอะไร ในการดู จริงๆแล้วเนี่ย โทรมาหาผม หรือออกมาอธิบาย จบ แต่ถ้าจะออกมาแบบใช้วาทกรรมเหน็บแนมอ่ะ อันนั้นมันไม่ใช่ วิสัยของเซียนพระ คนรู้จริงต้องอธิบายได้ คนที่เขารอฟังเขารอฟังคำอธิบาย มันทำให้เกิดข้อสงสัยว่า จุดบอดของการออกใบการันตี โดยคนที่ดูพระไม่เป็นเนี่ย ไปหาผลประโยชน์กับสมาคมเนี่ยมันมีอยู่จริงหรือไม่ มันมีอยู่จริง นะครับสองถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้ นะครับ องค์กรต่างๆจะมีความละเอียดถี่ถ้วนในการดูแลลดความผิดพลาดไม่ให้เกิดความเสียหายกับคนอื่นกับพระแท้แบบนี้ ได้หรือไม่สาม เมื่อเก็บตังค์แล้วเนี่ย แล้วออกผลผิดพลาดมีผู้เสียหายเนี่ย ท่านมีความรับผิดชอบอย่างไร กับการออกผลที่ผิดพลาด แล้วทำให้เกิดความเสียหายต่อวงการพระเครื่อง เก๊ออกบัตรก็หนักพอแรงแล้ว ก็ทำให้ราคาพระเก๊เนี่ยมันตีตลาดพระแท้จนวุ่นวายพอแรงแล้ว แต่ไอ้การออกแท้ออกเป็นเก๊เนี่ย มันทำลายทั้งชื่อเสียงคนที่เขาปล่อยเช่าพระองค์นั้นไป ทำลายทั้งวิธีการศึกษาพระคือต้นแบบของพระแท้ถูกเข้าใจว่าเก๊เนี่ยคุณจะเอาต้นแบบอะไรมา มาเป็นแนวทางในการศึกษาพระเครื่องกันล่ะ ออกผลผิดพลาดคนมันต้องมีความรับผิดชอบครับ คนที่ทำให้คนอื่นเสียหายทำให้บางอย่างมันต้องมีความรับผิดชอบอีกจิตใต้สำนึกของมนุษย์อ่ะถ้ามันเป็นมนุษย์อ่ะมันต้องมีความรับผิดชอบแต่ถ้าไม่ออกมารับผิดชอบนั่นมันคือคนขี้ขลาด สาม นะ กูมาตรงเนี้ยผมอยากจะฟังว่าคนที่ดูว่าเก๊เนี่ยมันดูยังไงถ้าคุณออกมาอธิบาย แล้วให้สังคมเข้าใจได้ ผมจะลงเฟซ ขอโทษให้ด้วย แต่ถ้ายังไม่ออกมาอธิบาย แน่นอนครับผมก็ต้องให้กฎหมายเป็นตัวช่วยในการปกป้องพระแท้ปกป้องเซียนพระดีๆและปกป้องพี่น้องเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดที่เล่นพระเครื่องที่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับขั้นตอนก็คือ นะผมต้องการ คนที่ดูพระองค์นี้ออกมาอธิบาย มันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาหลายครั้งเสมือนว่าเงียบไปเดี๋ยวมันก็เงียบไปเองให้ออกผิดพลาดยังไงไอคนที่เสียหายเพราะการออกบัตรผิดพลาดมันก็ทำอะไรเราไม่ได้หรอก แต่ครั้งเนี้ย ผมนะได้ทำการให้กฎหมายเป็นตัวช่วย ช่วยที่จะปกป้องช่วยกำจัดจุดบอดช่วยทำให้พระเครื่องเนี่ย มันยังเล่นได้พระแท้เนี่ย ขั้นตอนก็คือถ้าคุณไม่มาออกอธิบายผมก็ต้อง ตั้งฟ้องการเรียกค่าเสียหาย ทางที่ดีควรออกมาอธิบาย ให้ประชาชนรับรู้ถ้ามั่นใจจริงว่าดูพระเป็นจริงออกผลไม่ผิดพลาดจริงก็ออกมาอธิบายเถอะครับถ้าไม่ออกมาอธิบาย ก็คือดูไม่เป็นโยนหัวก้อยเอา พอเกิดเรื่องก็วิ่งหาคนบังวิ่งหาคนเคลียร์ ถ้าไม่ออกมาอธิบาย ผมก็จะยื่นฟ้อง ที่ฟ้องนี่ไม่ใช่ฟ้องในราคาพระนะครับผมฟ้องเรียกค่าเสียหายของชื่อเสียงผม ผมเริ่มต้นที่ยี่สิบล้านนะครับแล้วถ้า คุณคิดว่าการฟ้องร้องครั้งนี้ มันทำไม่ได้เนี่ยคุณจะได้รู้กันครับว่ามันทำได้จริงไหม นะฮะมันจะได้รู้กันครับคือเมื่อมันเป็นคดีไปแล้ว แน่นอนครับ เราได้เห็นตัวคนดูแน่นอน เราได้รู้ตัวผู้ที่ดูพระองค์นี้แน่นอน
แล้วรู้ด้วยว่าหน้าด้าน พูดเลย
ฉะนั้นคนที่ดูพระองค์นี้ คุณไม่มีทาง ที่จะหลบดักความจริงได้ผมเชื่อว่ามีหลายคนโดนแบบนี้แต่ไม่รู้จะทำยังไงนะฮะ แสนน้อยไปครับครั้งนี้ยี่สิบล้านครับ อยู่ในสมาคม นะครับ แต่ทำให้สมาคมเสียหาย อันนี้ผมพูดแค่กรณีพระองค์นี้นะครับ ไอ้ลึกกว่านี้ไอ้มากกว่านี้ทุกคนมีรู้อยู่แล้วครับ พระองค์เดียวกัน อีกคนถือไปออกไม่ได้ แต่อีกคนหนึ่งซื้อไปไปออกได้ บางครั้งลูกค้า มีบัตรถึงจ่ายตังค์วันที่ลูกค้าจ่ายตังค์ออกได้วันที่เอากลับลูกค้าเอากลับมาออกอีกทีออกไม่ได้ พระองค์เดียวกัน ฉะนั้นกรณีในการฟ้องครั้งนี้ นะครับก็มีการแต่งใบฟ้องซึ่งผมก็ได้เขียนรายละเอียด แถลงไว้เป็นที่เรียบร้อย ไม่ว่าจะใครซื้อไปราคาเท่าไหร่ เนี่ยเอาไปออกยังไงผลออกมายังไง คือผมต้องบอกก่อนว่าทุกวันเนี้ยระบบการออกบัตรก็ทำให้ผมเสียหายและค่าความเสียหายของชื่อเสียงผมอ่ะมันไม่ได้เกี่ยวกับราคาพระองค์นี้ฮะ แท้แต่ไม่นิยมแต่เขาออกผลมาว่าไม่แท้ไง ข้ออ้าง นะนะครับข้ออ้างก็คือหนึ่ง ไม่มีในสารระบบ ผมคิดข้ออ้างไว้ให้เลย คือจริงๆอ่ะไอการออกบัตรสวดพระเนี่ย มันไม่น่าจะมีด้วย เพราะสมัยก่อนมันก็ไม่มี มันเหมือนเป็นมุกทำขึ้นมาเก็บตังค์อ่ะ เก็บตังค์เขา นะแต่ถ้าเกิดว่าผลมันดีจริงอ่ะโอเคสุดยอดเวลี่กูดผมก็สนับสนุน แต่ถ้ามันผิดพลาดแล้วมันเกิดความเสียหาย นอกจากทำลายพระเครื่องแล้วยังทำลายพี่น้องร่วมอาชีพด้วย พระองค์นี้ไม่มีในสารระบบ ผมก็ถามว่า คนบัญญัติในสารระบบอ่ะคือใคร ผมบอกนะฮะโรเล็กเนี่ยคนออกมารับประกันโรเล็กได้คือบริษัทโรเล็กครับ คนจะออกใบเซอร์กุมารหลวงพ่อแช่มได้ก็ต้องเป็นคนที่มีความเกี่ยวข้องกับวัดตากล้องและหลวงพ่อแช่มครับ เหมือนผมพูดประจำอ่ะซื้อพระเมืองกาญไปเช็คกรุงเทพอ่ะเป็นวิธีที่ติ๊งต้องมาก คนกรุงเทพจะดูพระเป็นเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดมันเป็นไปไม่ได้ฮะ บางคนบอกซื้อพระราชบุรีต้องวิ่งไปเช็คกรุงเทพผมบอกไม่ต้องซื้อพระผมฮะแต่คุณซื้อพระจากทั่วประเทศถ้าเป็นพระราชบุรีเอามาขายผมได้ มันผิดไง มันเป็นเรื่องน่าตลกไหมฮะ คือทุกวันนี้ผมก็อยากรู้ว่าหน้าตาบุคลากรเนี่ยมันเป็นยังไง หน้าตาคนที่ดูพระแท้เก๊เนี่ย เป็นยังไงทีมงานเขาแข็งแรงมาตรฐานจริงหรือไม่ นึกออกไหมฮะ ไอการซื้อพระน่ะใครจะซื้อทั่วประเทศอ่ะมันดีอยู่แล้วแต่ไอการจะไปชี้ชัดอะไรแท้เก๊เกี่ยวกับพระทั่วประเทศอ่ะ ความสามารถพอเหรอ คนซื้อพระทั่วประเทศอ่ะใช่ครับซื้อไปเลยครับมีตังค์อ่ะจะซื้ออะไรก็ได้ แต่ไอการจะไปบอกว่าพระทั่วประเทศองค์ไหนแท้องค์ไหนเก๊ดูความรู้ตัวเองด้วย เก็บตังค์เขา แต่ออกผลทำลายพระแท้ทำลายคนที่เขาสร้างชื่อเสียงมาเป็นสิบสิบปี อย่างชื่อเสียงผมสร้างมาเนี่ยจะต้องมาเสียชื่อเสียง กะใครก็ไม่รู้ที่เป็นคนดูกุมารองค์นี้ว่าเกเนี่ยแหละครับ ผมมีตัวตนนะแต่คนที่ดูองค์นี้เก๊เนี่ยผมก็อยากรู้ว่ามีตัวตนหรือเปล่าไง ผมเคยบอกเสมอว่าบัตรการันตีเนี่ยคุณเก็บตังค์เขาคุณต้องมีความรับผิดชอบคือ แท้ต้องซื้อ เนี่ยใครเข้ามาอธิบายในไลน์นี้ได้ว่ากุมารองค์นี้เก๊ยังไงเนี่ย เนี่ยผมให้คนละห้าพัน ฉะนั้นวันนี้ผมต้องการ เรียกร้องมาตรฐานที่คุณใช้อ้างกัน ต้องการรู้หน้าตาคนดูพระองค์นี้ ผมอยากเห็นนะคนที่มาอธิบายว่าเก๊ยังไงหนึ่งเขาจะบอกว่าไม่มีสารระบบ ถามว่าคนที่บอกว่าไม่มีในสารระบบอ่ะ มีความเกี่ยวพันกับวัดไหม ผมบอกเลยว่าคนที่มา มามากะเกณฑ์มาพูดเนี่ยมีไม่มีสารระบบมีการสร้างมีการสร้างใครก็พูดได้เหรอครับ นะบอกไม่มีในสารระบบอ่ะผมบอกว่ามี
ก็ถามว่า
อาจารย์กลัวมันเหรอตอนนี้เราออกมาอุ้มจะอยากเห็นหน้ามันนี่ไงครับถ้ากลัวจะถ้ากลัวจะไว้อย่างนี้ทำไม
นะครับ กลัวกลัวนะผมกลัวนะครับ
พี่ไม่มีหน้าที่เลยอ่ะ
อ่า เนี่ยผมบอกเลยนะว่าเอาเนี้ยไม่มีในสารระบบแต่ผมบอกว่ามีอ่ะ เอาว่าผมบอกว่ามีกับคุณบอกไม่มีเนี่ยเรามาคุยกันดีกว่า ว่าใครรู้จริงกว่ากัน มันง่ายๆแค่นั้นเองผมบอกว่าเนี่ยพอแชมคุณบอกไม่ใช่เนี่ยเราออกมาคุยกันมาว่าใครรู้จริงกว่ากัน ถามว่ากุมารแบบนี้ไม่ใช่พ่อแช่มในประเทศไทยมีที่ไหนเอาเนื้อแบบนี้เป็นเนื้อโลหะเก่าไหม ยันหลัง ใช่ยันเดียวกับขุนแผนดินนาตะโพนพ่อแช่มไหม กุมารมีหูไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นเพราะผ่านโลกมาน้อยไง ไม่เคยเห็นก็อย่าทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วจะได้มีความรู้มากขึ้น จะได้รู้ได้เห็นจะได้เก่งขึ้น กุมารหลวงพ่อแช่มองค์นี้ เนื้อของโลหะก่อนปีสองสี่แปดศูนย์แน่นอน ด้วยเนื้อนี่เหมือนกับเนื้อเพราะเงินบางคานเพราะทามาเนียงแต่
สนใจสั่งกล้อง พันเอ็กซ์ คุณภาพสูงจากผู้เชี่ยวชาญติดต่อได้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งทั้งหมดเพื่อจะได้ไม่